มาแล้ว คุณพี่อาหารมาแล้วค่ะทุกคน
เป็นไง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 
Oh shit.
Dat had ik gedacht.
Oh my
Hè.
gosh.
เออ
Dann frische Pizza.
แกตรงเกินแก
พากันมากินข้าวพี่น้องอยู่ในเมือง อยู่ในประเทศเยอรมันพี่น้องจ๋าตายแล้ว หลังจากที่ ออกมาจาก เดี๋ยวจะปิดแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ออกมาจากป่าเด้อ
มาพริก
พี่น้อง
นัก
มา 3-4 ร้านแล้ว เข้าร้านบ่ได้พี่น้องจ๋า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโคโรนาเพราะว่าไวรัส
พ่อเขาจะเมนู
เราจะต้องแบบว่า
แล้วพี่
อะไรนะ เราต้องแบบว่าอะไรนะ
อันที่ซ่า
ในเยอรมันเข้าไม่ได้เลย
ดาโรกนักนี้
ตลอดชีวิตมากก็หาอิหยังกินบ่ได้พี่น้องเลิศ
เดี๋ยวจะเขานั่งเขาเข้าแล้วเขาได้นั่ง
พี่น้อง เรามาร้านนี้เขาไม่ให้เข้า ร้านนั้นก็ไม่ให้เข้า
เออ
ร้านนี้ก็ไม่ให้เข้า ตอนนี้เราจะไปร้านสีแดงตรงนี้
แต่เขา
ร้านพิซซ่า
ไม่เขาเข้าได้นั่ง
เขาเข้าได้นั่ง เขาเห็นเราเป็นหัวดำหรือเปล่าไม่ใช่
ใช่เพราะพวกนั้นฝรั่งล้วนไง
มันต้องจอง มันต้องจองทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงโคโรนาที่ไหนก็ไม่ให้เข้าพี่น้องจ๋า ดูสิเอาตามนางไป ใช่ไหมออกจากป่ามานึกว่าจะมีชีวิตรอด
ไม่รอดยังรอดยังรอดไม่หมด
ฝนก็ตกหนาวก็หนาวทุกคนเอ้ย
วันนี้ถือเป็น
ข้างนอกก็แล้วกันนะ
ใช่มันได้ก็จริง
ให้เขาไปสั่งเอาคน มาได้ที่นั่งแล้วค่ะนางงามดูวิว
ก็เลิศอยู่นะ
ก็วิวก็สวยอยู่
ก็โอเคอยู่
คน มาแล้ว คุณพี่อาหารมาแล้วค่ะทุกคน
เป็นไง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 
โอ้ชิ
Dat had ik gedacht.
โอ้ my
Dat had ik gedacht, hè.
oh my gosh
เออ
Dann frische Pizza. Können Sie mir Bescheid sagen? Für Pizza, ne?
พี่น้อง
Können Sie mir eine Bescheid sagen?
Oké, goed.
Bitte eine Pizza mit Steak, okay?
ปาดมาเด้อมาเด้อคุณพี่เอาจัดเร็วๆ
Goed, danke.
เทส นางงาม
It looks very good, hè?
ลุกสวยมากเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะ
โอ้
Dat niet heb ik dat voor.
เน่บอส
คุณนาย taste สิอร่อยไหม
The boss
Ik dacht dat de bal erbij was dat erop stond.
นะ พี่น้องมาเด้อ
Maar
น่ารักอ่ะขนมปังเขาน่ารักมาก
มากิน ขนมปังนะทุกคนนะ
Wel lekker.
อร่อยไหมวิม taste สิ taste อันนี้แฮมทุกคนพี่น้องน่าอร่อยมากเลย
จะแฮมจะทำอะไรล่ะกินครับ
แซ่บบ่นางงาม แซ่บเนาะพี่น้องมาเด้อ
อืมอร่อย
แซ่บหลายหน้าตาสวยมากเลยนะทุกคนนะ
อืมโอเคอยู่
นะ
อร่อย
Ik zal mijn broek pakken, maar dat is zo bij ook zo.
วิม give me some
Ja.
bread please. Give me some bread please. มาเด้อพี่น้องบรรยากาศกินอยู่เยอรมัน one bread thank you ขนมปังก็จะเป็นแบบนี้ด้วยจ้ะ แล้วก็ give me some ham please I like to try ham โอ้ยเบิ่งสลัดเขาเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือ
โฟเขาเล็ก
first course นะคะโอเคเลย อันนี้ซาลามิใช่ไหมฮะ
ตาเตอร์ใช่
อันนี้คือซาลามิโอ้อันนี้เป็นดะดกกระดกกระแฮมนะเนาะ พี่อร่อยไหมฮะ
ขาหมูรมควัน
ขาหมูรมควันโอ้อันนี้เขาเรียกขาหมูรมควันใช่ไหมฮะ
อือหือ
โอ้ยคุณพี่ทานให้อร่อยนะคะ ใช้มือเลย
อืม
เอาโอเคโอเค enough enough thank you พี่น้องมาได้จ้า อันนี้แฮมเนี่ยน่าอร่อยมากเลย
อืมอร่อยอร่อย
ป๋าทำไมเขาให้เยอะจังเลยนะทุกคน
ขาหมูรมควันอร่อยมากแม่มันดูเยอะแต่มันเบา
มันดูเยอะแต่มันเบาใช่ไหมมันไม่เยอะใช่ไหม
มันไม่ได้ของหนัก
เราก็จะกินแบบนี้นะ ขาหมูรมควันจ้ะ
ไม่ใช่ของหนัก
พี่น้องมาเด้อ อืม
อร่อยครับ
อันนี้ชีสอะไรคะ
นมแพะ
นมแพะ เฟต้าชีสใช่ไหม
อือหือ
Maar dat is geen vet, hè?
มะกอกพี่น้อง
Dat is not vet, hè? Hoe noemt dat? Mozzarella. Zo?
เนาะ
Helemaal.
มันจะ
อืม
มันจะเค้ก
นางงาม
มันจะเครสเออเครสชีส
อืม
ดีชีส
ก็จะแสบนะพี่น้องมึงเบิ่งนะ
เนี่ยผักที่พี่เก็บที่ชายทะเลอะบอส
อันนี้ rocket ใช่ไหมฮะผัก rocket
เนี่ยผักที่พี่เก็บชายทะเลเนี่ย
อืม
Rocket.
พี่น้องดูอันนี้นะ เนี่ยอันนี้เราชอบแบบเนี้ย
Ham.
แฮมพี่น้องจ๋า
Hoe dat dat je ook van kreeg? Hm? Hoe dat dat je ook van kreeg? Ja, ietsje, hè?
กินแล้วก็คัน มันอร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
ของดิบกินแล้วคันพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บข่อยก็เลยกิน
อืม
Ik zal hem hier zetten, hè?
อร่อยนะคุณพี่
อร่อยมากค่ะ หรือว่าหิวก็ไม่รู้
Stop met de euro.
นี่ผักสลัดสลัดเขาน่าทานสลัดเขาสดมากเลยนะ
Ongeveer.
เนาะคุณพี่สลัดเขาสด
เขามีผักสลัดแก้วด้วย
อืม สลัดแก้ว
Dat is veel aan hem, maar zo mag het een hele dag rijden, hè.
อร่อย
พี่น้องมาเดินอัน นี้คือซาลามี่ใช่ไหมฮะ
Een hele nacht. Rustig aan zo.
ซาลามี่ทำมาจากอะไร
ค่ะ ก็แล้วแต่
อันนี้มันเป็นเหมือนเอ็นเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องซาลามี่
Want het is geweldig. In het bos is het ook droog. Ja. Dat boven is soms een beetje nat, maar voor de rest.
ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเขาจะทำจากอะไร
Die beek waar we naar het westen gekomen zijn, is nou helemaal droog, hè.
รสชาติมันจะเค็มๆ เนาะ
Ja.
เค็มๆมันๆกับอะไรนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นไขมัน
กับ olive oil
อือฮึ
แซ่บพี่น้อง
Ja, het gaat nog wel niet goed.
อืม มาคุณพี่จัดเลยค่ะ ขอบอกลาเลยนะส้มตำน้ำพริกเผาสักหนึ่งวัน วันนี้ขอกินอะไรแบบว่าฝรั่งหน่อย
วันนี้เป็นฝรั่งฝรั่ง
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกที่นี่มันไม่มีอาหาร เมื่อเช้าก็กินอันนั้นเข้าไปแล้วตำแบบแอปเปิลไปแล้วใช่ไหม <laughs> เนี่ยนางงาม สีแดงๆสีสันน่าอร่อยมากเลยนะ เนี่ย พี่น้อง
Goh, ik hoop dat die pizza's niet te groot zijn. Hè?
พิซซ่า not too good
If they are big, then we have a problem.
we have to take home พี่น้องมาด้วยจ้ะ
Wie is dat die wel groot, maar zijn als ze deze zien.
โอ้ยอร่อย อร่อยดีงามนะ พี่คุณพี่ทำไมไม่ใช้มือจับเลยคะ คุณพี่ชอบกินผัก มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ยังมาแล้วก็ตักเอา เขากินกันอย่างนี้เลยจ้ะ มาพี่น้อง อันนี้ซาลามินี่อร่อยมันเค็มๆดี แต่กินแล้วคันนะ ขอบอกว่ากินแล้วมันคันนะ <laughs> แต่ก็จะกินค่ะเดี๋ยวจะไปกินยาตามทีหลังนะจ๊ะ เพราะมันดิบเนาะ มันก็เลยคัน น้องมาเด้อ มันก็จะอารมณ์กับคล้ายๆกับปลาจ่อมนะเนาะใช่ไหมเพราะมันลมควัน มันดองไว้น่ะ อารมณ์มันจะเหมือนกันกับปลาจ่อม
ก็หมักของหมัก
ของหมักน้อง
ของเก็บไว้
เดี๋ยวรอพิซซ่ามาเด้อ
หมักเกลือ
ไปกินก่อนเดี๋ยวรอพิซซ่ามาพิซซ่ามาได้ถ่ายให้ดูน้องว่าค่อยกินอะไรเด้อมาเด้อน้อง